ตอนที่ 11 บันไดวนที่ไม่สิ้นสุด เสียงรองเท้านักเรียนส้นยางกระทบกับพื้นปูนซีเมนต์ดังก้องกังวานไปทั่วโถงทางเดินอันเงียบสงัด ตึก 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 เสียงฝีเท้านั้นเป็นของเอก เด็กหนุ่มมัธยมปลายปีที่ 5 ที่กำลังเดินลัดเลาะไปตามระเบียงอาคารเรียนเก่าด้วยท่าทีรีบร้อน สายตาคอยสอดส่ายมองซ้ายมองขวาอย่างระแวดระวัง ไม่ใช่เพราะกลัวผีสางที่เขาลือกันหรอกนะ แต่เขากำลังหนีอาจารย์ฝ่ายปกครองต่างหาก บ้าเอ้ย ดันลืมทำการบ้านวิชาคณิตมา ถ้าเข้าคาบนี้โดนตีตูดลายแน่ เอกบ่นพึมพำกับตัวเอง พลางกระชับกระเป๋าเป้สะพายหลังแน่น เขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจะโดดเรียนคาบนี้ แล้วไปหาที่งีบหลับสักงีบ เป้าหมายของเขาคือ ดาดฟ้าชั้น 5 ของอาคาร 4 ซึ่งเป็นอาคารเก่าแก่ที่สุดในโรงเรียน อาคารนี้มักจะไม่ค่อยมีคนใช้งานนัก เนื่องจากสภาพที่ทรุดโทรมและข่าวลือเรื่องความเฮี้ยนที่เล่าต่อๆกันมาปากต่อปาก แต่นั่นแหละคือสิ่งที่เอกต้องการ ความเงียบสงบ เอกเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าบันไดหนีไฟที่มุมตึก ประตูเหล็กสีเทาทึบมีสนิมเกาะกินเป็นหย่อมๆ เขาออกแรงผลักมัน แอด เสียงบานพึบฝืดเคืองดังกรีดแทงความเงียบชวนให้ขนลุกซู่ เอกแทรกตัวเข้าไปแล้วปิดประตูตามหลัง แสงสว่างจากโลกภายนอกถูกตัดขาด เหลือเพียงแสงสลัวจากหลอดไฟนีออนที่กระพริบติดติดดับดับๆอยู่เหนือหัว บรรยากาศภายในโถงบันไดเย็นยะเยือกผิดปกติ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นราลอยมาแตะจมูก เอกย่นจมูกเล็กน้อยก่อนจะเริ่มก้าวเท้าขึ้นบันได ชั้น1ชั้น2ชั้น3เขานับชั้นในใจพลางผิวบาดอย่างสบายอารมณ์ อีกแค่2ชั้นก็จะถึงสวรรค์บนดาดฟ้าแล้ว เอกก้าวขึ้นมาถึงชานพักระหว่างชั้น 3 และชั้น 4 เขาหยุดพักหายใจเล็กน้อย ก่อนจะก้าวไปยังชั้น 4 แต่เมื่อเขาเดินพ้นโค้งบันไดขึ้นมา สายตาของเขาก็ปะทะเข้ากับตัวเลขสีแดงซีดจางที่พ่นอยู่บนผนัง เลข 3 เอกชะงักฝีเท้าหึตาฝาดหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เพิ่งผ่านชั้น 3 มานี่หว่า เขาขยี้ตาแล้วเพ่งมองอีกครั้ง เลข3สียังคงปรากฏเด่นชัดอยู่ตรงหน้า สงสัยจะจำผิด หรือไม่ก็เขาเขียนเลขผิดมั้ง เอกยักไหล่แบบไม่ใส่ใจ คิดว่าตัวเองคงเดินเหม่อจนนับชั้นผิด เขาจึงก้าวเท้าเดินขึ้นบันไดต่อไปอย่างมั่นใจ ตึก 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 เขาเดินขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น หายใจหอบเล็กน้อย คราวนี้แหละ ชั้น4ชัวร์ๆเขาเงยหน้ามองผนัง เลข3เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอกอุทานเสียงหลง ขนแขนลุกชันขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ นี่มันชั้น3อีกแล้วเหรอ เป็นไปได้ไงวะ เขาเริ่มรู้สึกไม่ดี หัวใจเต้นแรงขึ้นด้วยความสับสนและหวาดระแวง หรือว่านี่จะเป็นมุกตลกของรุ่นพี่มือบอนที่มาแกล้งเขียนเลขหลอกไว้ ตลกไม่ขำนะเว้ย เอกตะโกนเสียงดังก้องโถงบันได แต่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆออกมา นอกจากเสียงสะท้อนของตัวเขาเองที่ค่อยๆเลือนหายไป ด้วยความหงุดหงิดระคมหวาดกลัว เอกตัดสินใจพิสูจน์ เขาควักปากกาเคมีสีแดงในกระเป๋าเสื้อออกมา แล้วขีดกากบาทขนาดใหญ่ทับเลข3บนผนังนั้น เออ ทีนี้จะได้รู้กันว่าเดินวนหรือเปล่า เขาตัดสินใจเดินลงบันไดแทน ถ้าขึ้นไม่ได้ก็ลงมันซะเลย กลับไปชั้น2ก็ได้วะ เอกก้าวเท้าลงบันไดอย่างรวดเร็ว กึ่งเดินกึ่งวิ่ง เสียงฝีเท้าดังก้องรัวเร็ว เขาผ่านชานพักแล้วเลี้ยวลงสู่ชั้นล่าง เขาหยุดยืนหอบหายใจอยู่หน้าประตูทางออก สายตามองไปที่ผนังข้างประตูเพื่อดูเลขชั้น เลข3และที่สำคัญมีกากบาทสีแดงที่เขาเพิ่งขีดเขียนไว้เมื่อกี้ปรากฏอยู่ทนโท่ ความเย็นเยือกแผ่ซ่านจากปลายเท้าขึ้นสู่สมอง เอกหน้าซีดเผือด เขาก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับราวบันไดเหล็กเย็นเชียบ เป็นไปไม่ได้ กูเดินลงมานะเว้ย ทำไมถึงกลับมาอยู่ที่เดิม เขาพยายามดึงเปิดประตูเหล็กเพื่อหนีออกไปที่โถงทางเดินชั้นเรียน แต่ประตูนั้นก็กลับล็อกแน่นสนิท ทั้งที่ตอนเข้ามามันไม่ได้ล็อก เขาออกแรงกระชาก เขย่า ทุบ จนมือเจ็บ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ติดอยู่ในนี้ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ หรือแม้แต่เสียงออดหมดคาบเรียนที่ควรจะดังขึ้นก็เงียบหายไป ราวกับว่าเขาหลุดเข้ามาอยู่ในมิติที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ทันใดนั้น ไฟนีออนเหนือหัวก็กระพริบถี่รัวรำรัว พรึบ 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 ก่อนจะดับวูบลง เหลือเพียงความมืดมิด เฮ้ย อย่าดับนะเว้ย เขาร้องเสียงหลง รีบล้วงโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟฉาย แสงไฟสั่นไหวไปตามมือที่สั่นเทาของเขา ในความเงียบสงัดนั้น เขาได้ยินเสียงบางอย่าง แกรก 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 เสียงเหมือนเล็บขูดกับผนังปูน ดังมาจากบันไดด้านบน เอกกลั้นหายใจ สาดไฟฉายขึ้นไปมอง แต่ความมืดมิดนั้นหนาแน่นเกินกว่าแสงจะส่องถึง เขาถอยกรูดลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งลงไปกี่ชั้น เลข3กากบาทสีแดง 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 เขาติดอยู่ในลูปนรก วนเวียนอยู่ที่เดิมไม่ว่าจะขึ้นหรือลง แกรก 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 เสียงขูดผนังเริ่มดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงหายใจคลืดคราด เสียงของสิ่งที่ไม่ใช่คน เอกทรุดตัวลงนั่งกับพื้นตรงมุมชานพัก น้ำตาไหลพรายด้วยความสิ้นหวัง เขาเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปในความมืด และในจังหวะที่ไฟฉายส่องไปกระทบ เขาเห็นมัน สิ่งที่เกาะอยู่บนเพดานเหนือบันได รูปร่างเหมือนมนุษย์ที่บิดเบี้ยว แขนขายาวเกงคางพิษธรรมชาติ ร่างกายผอมแห้งจนเห็นสีโครง ผิวหนังสีเทาซีดเผือด ศีรษะของมันห้อยตกลงมา เส้นผมยาวรุงรังปิดบังใบหน้า แต่มันกำลังไต่ลงมาตามผนัง ไวเหมือนแมงมุม ฮึกว้าเขากรีดร้องสุดเสียง ลุกขึ้นวิ่งลงบันไดอีกครั้ง แต่ขากลับก้าวไม่ออก เหมือนมีก้อนหินหนักอึ้งถ่วงไว้ จะไปไหน เสียงแหบพร่าเย็นยะเยือกดังกระซิบที่ข้างหู กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพลอยคลุ้ง เอกหันขวับไปมอง ใบหน้าของมันยื่นลงมาประชิดหน้า เส้นผมที่แหวกออกให้เห็นดวงตาขลองโบ และปากที่ฉีกกว้างจนถึงใบหู เผยให้เห็นฟันซี่แหลมคมเปรอะเลือด อยู่ด้วยกันที่นี่ ตลอดไป ไม่ เสียงกรีดร้องของเอกดังก้องสะท้อนไปมาในบันไดวน ก่อนจะเงียบหายไปตลอดกาล วันต่อมา ภารโรงมาเปิดประตูบันไดหนีไฟเพื่อทำความสะอาด เขาบ่นอุบอิบเรื่องเด็กนักเรียนชอบมามือบอน ไอเด็กพวกนี้เขียนเลอะเทอะอีกแล้ว ภารโรงใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดถูรอยเขียนบนผนังชั้น3มันเป็นรอยปากกาเคมีสีแดง เขียนเป็นข้อความยุ่งเหยิงซ้ำไปมาว่า ออกไม่ได้ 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 และที่มุมหนึ่งของผนัง มีรอยเล็บขูดลึกเข้าไปในเนื้อปูน เป็นรูปทรงคล้ายกับคนกำลังตะเกียกตะกายหนีอย่างทุรนทุราย ภารโรงส่ายหัว ลบข้อความนั้นออกจนหมด ก่อนจะเดินลงบันไดไป โดยไม่ทันสังเกตว่า ที่ขั้นบันไดขั้นหนึ่ง มีรองเท้านักเรียนข้างหนึ่งตกอยู่ และที่ราวบันไดเหล็กเส้นหนึ่ง มีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดจางๆ ที่กำลังค่อยๆเลือนหายไป ราวกับถูกกลืนกินโดยตัวตึกเอง